ไฟฟ้าสายสีชมพู ถ่าย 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 ถ่ายอย่างเดียวเลยดิ <laughs> 116 สถานีรถไฟฟ้าสายสีชมพูครับ สถานีเมืองทองครับผม กี่ที่นั่งเนี่ย โอ้ เยอะอยู่เนี่ย ยาวครับผม ยาวจริงๆ ครับผม สถานีมีนบุรีครับผม นี่สำหรับช่องคนพิการครับผม เนี่ย อย่างนี้นะ รถไฟฟ้าสายสีชมพูครับผม ตอนนี้ก็กำลังอยู่ในทดลองนะฮะ ทดลองระบบนะฮะ ตอนนี้ M16 นะฮะ PM16 สายสีชมพูนะ สถานีเมืองทองครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากติดตามเข้ามาด้วยนะครับผม ผู้โดยสารครับที่นั่ง มีนบุรีครับผม เนี่ย